สบการณ์นี้ต่อยอดขึ้นไปภายภาคหน้า สวยกันทุกคนเลยนะครับอ่ะพร้อมต่อไป ผมจะให้ นี่คือเป็นสนามแรกผมจะคือโอเคตรงนี้เราจะไม่มีคะแนนหรอกแต่ผมจะให้เพื่อสร้างความมั่นใจบนเวทีในการเดินครับเดินแล้วก็วนมาเข้าเข้าที่เดิมนะครับอ่ะ อ่ามาอีกแล้วครับหมู่หนึ่งครับโอ้โห โอ้โหครับ โอ้มาห้าร้อยบาทเลยนะครับอ่ะโอเค หมู่ไหนครับ หมู่สาม อ้าว หมดหรือยังครับเอาไปเลยลูกเอาไปเลยโอเคครับโอ้ น้องพลอยน้องพลอย น้องพลอยอยู่ไหนครับน้องพลอยคนไหนครับชื่อพลอยหมู่ไหนครับ น้องอะไรนะ หลานเออเดี๋ยวครับคุยกันอ่ะอ่ะทีนี้ดูนะครับ สนามนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนาะก็คือจะเป็นสนามแรกเดินแล้วก็วนเข้ามาที่เดิมนะครับลูกนะอ่ะพร้อม หนึ่งสองเดินเลยครับเดินเลย โอเคครับ นางสาวนางสาวปนัดดาเหล่าบัวครับหมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งครับ อ่าแล้วก็วนโอเค วนมาวนมาที่นี่เลยนะครับนางสาวปนัดดาเหล่าบัวครับ หมู่สองครับนางสาวชนันทิดาคำภูแสนครับ บ้านหนองช้างหมู่สองครับ นี่เป็นสนามแรกนะครับก็คือให้ซ้อมไว้นะครับ ลำดับที่สามครับ นางสาวธิดารัตน์อาจโยธาครับบ้านนาเตียงหมู่สามครับ สวยงามมากครับสวยงามมากครับ โอเคครับลำดับต่อมาครับนางสาวกมลวรรณมูลกันครับบ้านหนองหวายหมู่สี่ครับ นี่แหละครับสวยครับ อ๋อครับสวยครับสวยครับ สวยครับนี่คือเป็นสนามแรกหลายๆท่านนะครับ ลำดับต่อมาครับหมู่ห้าบ้านดงมีชัย นางสาว ปุญญพรตาสว่างครับ นะครับหมู่ห้าดงมีชัย ลำดับที่หกครับ เด็กหญิงชุติการ เปลี่ยนปีดาครับบ้านหนองผือหมู่หกครับ ลำดับต่อไปครับหมู่เจ็ดครับนางสาวกัญญพัฒน์ เข็มกัดสุวรรณครับเข็มกัดสุวรรณครับดงสวรรค์หมู่เจ็ดครับ น้องข้าวฟ่างครับ ก็ ลักษณะนี้ก็คืออนาคตนะครับแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านนะครับก็สวยงามนะครับแต่ละท่านนะครับสวยงามนะครับประสบการณ์นี้สร้างสมไว้นะครับลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปหมู่แปดครับ นางสาววิชุดาคำภูแสนครับ อ๋อนางสาววิชุดานะครับ ลูกสาวคนสวยของท่านรองสมควรครับนางสาววิชุดาคำภูแสนตอนนี้ก็ศึกษาอยู่นะครับ สวยงามมากครับก็เป็น อนาคตของชุมชนเราต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปครับหมู่เก้าครับนางสาวสุชานันท์บุรมสิทธิ์ครับสวยงามมากครับ สวยงามมากครับประสบการณ์นี้ โอเคครับสวยงามครับสวยงามมากครับ สุชานันท์บุรมสิทธิ์ครับของหมู่เก้าขอบคุณมากครับ ท้ายสุดครับเป็นของกระทงกลางของนางสาวอริยาหานบัวคำพร้อมกับอ่า พร้อมตัวเล็กครับพร้อมตัวเล็กมาพร้อมกันเลยลูกพร้อมมามาเลยลูกมาเลยมาเลยลูกมาเลยมาเลยลูกมาพูดกันเลยลูกอ่า อริยาหานบัวคำนะครับ อันนี้ก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิงนะครับโอเคเป็นประสบการณ์สวยๆครับลูกลูกๆนะครับ ก็สุดสวยนะครับและก็ขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติชาวบ้านทุกๆท่าน